สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารอีสานอีกแล้วนะคะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นตำปลาแห้งนะคะ ก็เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบวันนี้ก็จะมี ปลาแห้งนะคะ แล้วก็พริกหอมแล้วก็กระเทียมนะคะ เราก็มาคั่วหอมคั่วกระเทียมคั่วพริกก่อนนะคะ ให้สุกนะคะ แล้วก็ปลาแห้งเราก็จะนำไปทอดก่อนนะคะ ให้กรอบ เพราะเวลาเราเอามาตำก็จะได้ ตำง่ายนะคะ หลังจากที่เราคั่วพริกกับกระเทียมกับหอมแดงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอามาตำ ในครกนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบละเอียดหรือว่า ตำหยาบนะคะ ก็ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ ก็ทำได้หมดนะคะ หลังจากที่เราตำ พริกกระเทียมหอมแดงนะคะ เราก็จะเอาปลาแห้งที่เราทอดกรอบๆนะคะ ลงไปตำ การตำปลาแห้งนะคะ ก็จะมีหลายสูตรด้วยกันนะคะ บางคนอาจจะใส่มะนาวเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ บางคนก็อาจจะตำใส่มะม่วงดิบนะคะ ก็เพิ่มความเปรี้ยวได้เหมือนกัน ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ แต่วันนี้แอดจะไม่ได้ใส่มะนาวแล้วก็ไม่ไม่ได้ใส่มะม่วงนะคะ เป็นการตำคล้ายๆตำแจ่วนะคะ จริงๆการทำป่นก็คล้ายๆกันนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ วันนี้ก็จะ มีแค่ผงชูรสน้ำปลาแล้วก็ น้ำปลาร้านะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าขวดนะคะ ส่วนมากที่บ้านก็จะใช้เป็นปลาร้าขวดนะคะ พอหลังจากนั้นแล้วก็ ตำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แต่ก็ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะนะคะ เพราะว่าปลาแห้งเราอาจจะ หมักใส่เกลือแล้วก็ไปตากแล้วนะคะ มันจะทำให้เค็มเกินไปนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตำปลาแห้งเราวันนี้ ส่วนตำปลาแห้งวันนี้นะคะ เราก็จะมี กินกับผักลวกนะคะ ผักลวกของเราก็จะเป็นผักขะจ้อนนะคะ หรือว่าเป็น ผักกวางตุ้งดอกนะคะ หรือจะกินกับผักสดเป็นมะเขือเป็นแตงกวาเป็น ถั่วฝักยาวนะคะ ก็ได้ ใครมีสะเดาลวกยิ่งดีนะคะ การทำ ผักลวกเรานะคะ ก็จะใส่น้ำตั้งไฟนะคะ ให้เดือด หลังจากนั้นก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ การใส่เกลือจะทำให้ผักเรามีรสหวานนะคะ แล้วก็ทำให้ผักเรา ไม่ดำนะคะ เวลาเราลวกจะมีสีสวย พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะนำผักนะคะ ที่เราเด็ดยอดไปแล้วลงไปลวกนะคะ พอผักสุกนะคะ ก็จะเอาขึ้นมาน็อกกับน้ำเย็นนะคะ หรือเป็นน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ เพื่อจะทำให้ผักเรามีสีสวย สีสันสวยงามน่ารับประทานนะคะ ก็ถ้าเราไม่ใส่น้ำเย็นนะคะ ผักเขาจะมีสีดำคล้ำไม่น่ารับประทานนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้ของเรา สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าแอดจะหาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ